สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้า คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาที่อำเภอคอนสารอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลงคันนี้แหละนี่ฮะที่อยู่ทางด้านหลังผมนั่นก็คือรถไถดัดแปลงของช่างโจ๊กคอนสารนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสักวันที่3ที่4ที่ผ่านมานะครับ ผมก็มารีวิวตอนนั้นเป็นช่วงจังหวะที่อากาศพลบค่ำพอดีก็เลยไม่ได้รายละเอียด แล้วก็ไม่ได้ดูการทำงานของเจ้ารถคันนี้ของช่างโจ๊กนะครับ ผมก็เลยพอดีวันนี้ได้มีโอกาสนำรถมาส่งให้กับลูกค้าที่แยกไปจังหวัดเลยห่างจากนี้ประมาณ 7-8 กิโลขากลับก็เลยแวะมาหาช่างโจ๊กเพื่อที่จะมาดูรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแบบรายละเอียดกันเลยนะครับ ว่ารถของช่างโจ๊กคันนี้จะเป็นอย่างไรจะเป็นเหมือนกับคันที่ผมถ่ายต่อคราวที่แล้วหรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนั้นผมถ่ายกลางคืน แต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับและพรรธน์พลไลฟ์สไตล์2ช่องทางและ ฝากทางเพจ Facebook ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับกับรถไถดัดแปลง ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรถไถดัดแปลงที่ยืนอยู่นี้ใช่ช่างโจ๊กสวัสดีครับช่างโจ๊ก ใช่ช่างโจ๊กไหมครับเนี่ยไม่ใช่ช่างโจ๊กช่างสิทธิ์ <laughs> อันนี้ช่างเนตรช่างเนตรช่างเนตรน้ำมันอุตรดิตถ์นะครับนี่ช่างเนตรน้ำมันพอดีวันนี้เอารถของช่างเนตรมาส่งนะฮะก็เลยมาด้วยกัน3คน ช่างโจ๊กมาพอดีเลยฮะโอ้โห นี่ ไปยิงปลามา ได้ปลาไหมฮะช่าง ไม่ได้เออ <laughs> ไปเลี้ยงปลานึกว่าคิดว่าไปเลี้ยงมาเนาะ <laughs> พอดีช่างโจ๊กมาพอดีเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันนะท่านผู้ชม นี่ มาดูโอ้โหอะไรตอนวันนั้นมาดูในช่วงจังหวะกลางคืนพอดีเลยนะครับ ก็เลยมองไม่เห็นผมต้องใช้ไฟฉายส่อง แต่ว่าวันนี้เห็นทุกซอกทุกมุมทุกอนูเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกัน
ที่ว่าเอากับสร้างนิดแล้ว
สงสัยทำไมมาอยู่ใกล้กัน ครับนี่ก็คือ
สุดโล่ไว้เลี้ยว
ช่างโจ๊กนะฮะก็ คราวที่แล้วก็พบกันตอนกลางคืนก็ไม่ได้ค่อยเห็นหน้าค่าตากันสักเท่าไหร่มาเจอวันนี้ก็หน้าตาหล่อเหลาเอาการทีเดียวนะครับ <laughs> รถก็ ดูแล้วก็แปลกตาจาก ช่างแต่ละคนนะครับเนาะของช่างโจ๊กก็จะเป็นสูตรของช่างโจ๊ก อันนี้โครงของอะไรช่างโจ๊ก ครับท่านผู้ชมครับมาดูกันต่อนี่คือ
บิ๊กจิ๋ว
สไตล์ของช่างโจ๊กนะฮะ อันนี้เป็น ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะมันเบียดกันบ่ครับนี่ช่างบ่เบียดบ่เท่าใดเนาะใส่ลูกช่างใส่ลูกเตะจักตัวนี่ สองตัวเออสามตัวก็ตัวนั้นเนาะ อันนี้ตัวลูกตั้ง ลูกตั้งตัวนั้นลูกเตะ โอ้เล็กกันหนาครับนะ เป็นสีดำนะครับเป็นดำทมิฬนะ <laughs> เป็นดำทมิฬ <laughs> นี่ระบบเกียร์นี่ระบบเกียร์แล้วเอียงเลยครับนี่
สี ช่วยเลี้ยวครับ
อ๋อตัวซอยเลี้ยวซ้าย
ครับ
อ๋อซอยเลี้ยวซ้ายไอ้นี่เกียร์แม่นบ่
ครับ
เกียร์อยู่กลาง ไอ้ไฮดรอลิกนี่ก็คือเป็นไฮดรอลิกแขนยกเลย
ครับ
โอ้อันนี้ใส่เป็นแบบบ่ได้ใส่สปริงบ่ครับนี่ ใส่เหล็กเลยตายโตเลยบ่ครับ
ครับ
มันสิสะดุดบ่ครับนี่คันว่าใส่สปริงไหมเวลาเราไถไปมันติดต่อหรือว่าติดหยังมันสิบ่เด้งมันสิบ่หยุดบ่
หยุด
หยุดอยู่
ครับ
มันต้องใส่สปริงด้วยตัวนี้
ครับ
ต้องใส่สปริง จึงเด้ง นี่ระบบเกียร์
ครับ
ใส่โซ่เนาะใส่โซ่สเตอร์
ครับ
โอ้ค่ะ เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่ง เครื่องนี้เป็นเครื่อง RT 100นะฮะท่านผู้ชมนี่ต่อท่อเสียขึ้นอย่างดีนะฮะ ดูแล้วคานหน้าดูคานหน้าอันนี้เสียมไม้บ่ครับสร้างนี่
ใช่ครับ
แก้ไขไม้บ่
เอาผมเอาลวดเชื่อมแข็งมาเชื่อมเลย
นี่ฮะ อ๋อ บ่
ครับ
อ๋อ เอาลวดเชื่อมแข็งมาเชื่อม
ครับลวดเอว
อ๋อครับผมเอาไว้บ้านก็ได้ครับ ลวด L เอามาเชื่อม
ครับ ลวดธรรมดามันอ่อนยากมันขาด
อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้เก็บสีนะฮะท่านผู้ชม
เพิ่งทำ
เพิ่งทำ นี่ท่านผู้ชม
อันนี้ก็เป็น
นี่เป็น อู่ช่างโจ๊กเป็นช่างที่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ด้วยอะไรด้วยเนาะก็เลยเอาวัสดุที่เหลือใช้ <laughs> เอามาทำประดิษฐ์ทำนะ ฐานนี่เป็นฐานสามเห็นเขาที่แล้วเห็นช่างโจ๊กเฮ็ดไอ้อย่างก็ผ่านหัวหมูแม่นบ่
ครับ
ทดลองหรือยัง
ลองแล้วครับ
เส้นแล้วบ่
เสร็จแล้ว
อ๋อเป็นผานหัวหมูนะท่านผู้ชม แต่นี้ไม่ได้เอามาใส่ให้ท่านผู้ชมดูนะ น่าจะอยู่หลังบ้าน ดูท่านผู้ชม นี่ก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ชมคลิปนี้อยู่นะถ้า
ไอ้ไข่ก็ขึ้นแล้ว
ชมคลิปนี้แล้วถ้าอยากจะให้ทางช่างโจ๊ก ประดิษฐ์ให้นะครับก็สามารถสอบถามช่างโจ๊กได้เลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับก็สไตล์จะส่วนมากนะครับก็จะ ทำคล้ายๆกันนะครับหลักการของรถไถดัดแปลงก็เพื่อที่จะไม่ต้องเดินตามนะครับแล้วแต่ว่าสูตรของช่างแต่ละคนที่จะทำว่าจะทำแบบไหนสูตรไหนนะฮะ แต่หลักๆก็คือวัตถุประสงค์ก็คือไม่ต้องไปเดินตามเหมือนสมัยก่อนนะเหมือนกับตัวนี้นะครับเนี่ยที่วางอยู่เนี่ยก็คือเราต้องเดินตามนะครับแต่นี้พัฒนามันเป็นหน้าขับก็สบายๆไม่ต้องไปเดินตามให้มันเมื่อยน่องนะครับท่านผู้ชม
นี่ก็ผ่านรถไถใหญ่
อ๋ออันนี้ผ่าน
มันมาตัดเอา
18อันนี้ผ่าน16 สุดยอดครับท่านผู้ชม อันนี้ ที่หน้าบ้านผู้ใหญ่หมู่8เนาะถ้าท่านใดที่จะมาชมรถของช่างโจ๊กนะครับ ก็เข้ามาที่บ้านนาวงเดือนนะครับ จับ GPS มาได้เลยนะครับว่าที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ตำบลบ้านนาเราตำบลบ้านนาวงเดือนทุ่งนาเราคอนสารมาถึงแน่นอนนะอยู่ข้างทาง จอดอยู่ข้างทางมีอู่นะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพัดพลคนรากหญ้าและพัดพลไลฟ์สไตล์ด้วย ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจฮะก็ติดต่อกับช่างโจ๊กได้เลยนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์เบอร์อะไรฮะท่าน
099
ครับ
172
ครับ
7096
099172
7096
7096 นะครับท่านผู้ชมตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้พัดพลคนรากหญ้าและช่างโจ๊กต้องจาก